สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่น่ารักอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูโบก็จะมาส่งการบ้านเนาะแต่ก็จะเป็นการบ้านแบบง่ายๆไม่ยากนะคะ เป็นสระง่ายๆ ก็คือสระอานั่นเองนะคะ มันเป็นคำนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ในระดับต่อไปเนาะในส่วนของอนุบาลเรานะคะ ก็จะเป็นคำง่ายๆนะคะ เอาพยัญชนะนะคะมาผสมกับสระนะคะ ก็จะเกิดคำขึ้นนะคะ เป็นคำที่มีความหมายเนาะสาเหตุที่นักเรียนจะต้องฝึกอ่านนะคะ ก็เพื่อว่านักเรียนเนี่ย จะได้มีความพร้อมนะคะ ในเรื่องของทักษะนะคะ การใช้ภาษา ต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นกุญแจนะคะ ที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จนะคะ เป็นการเปิดโลกของการเรียนรู้สู่โลกกว้างนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยสนใจตั้งใจตรงนี้ได้นะคะ นักเรียนก็จะมีความพร้อมที่จะเรียนในระดับต่อไปนะคะ ก็คือในระดับชั้นประถมศึกษานั่นเองนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะ ให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ปกครองอีกเช่นเคยนะคะ ที่สนับสนุนคุณครูโบเป็นอย่างดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการบ้านมีอะไรนะคะ ไปเลยจ้า
เอาละค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ อ่านสระอานะคะ เป็นสระง่ายๆนะคะนำพยัญชนะมาผสมกับสระนะคะ ก็จะเกิดคำที่มีความหมายขึ้นเนาะเมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนคำตามรอยปะอีกเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็อ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบเนาะ เวลานักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนก็อ่านตัวสีแดงก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปอ่านตัวสีดำนะคะ ตัวสีแดงนี้ก็คือพยัญชนะนะคะ ส่วนตัวสีดำนี้ก็คือสระนั่นเองนะคะ และสระในวันนี้ก็คือสระอา สระอา มาเริ่มกันเลยนะคะคำที่หนึ่งเนาะกออากา กออากา ขออาขา ขออาขา งออางา งออางา ตออาตา ตออาตา นออานา
Wow.
นออานา ปออาปา ปออาปา หออาหา หออาหา ยออายา ยออายา เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการเขียนพยัญชนะของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พยัญชนะของเราก็คือนอหนูนะคะ นอ นอ
เห็นไหมคะเด็กๆว่าไม่ยากเลยเนาะไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะคะยังไงแล้วคุณครูเป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าการบ้านเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะครูโบไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ